ยกทัพมาจันทบุรีทีไรเรียกว่าจับบัตรคิวกันแทบไม่ทันอยู่กันที่อบจเพราะเขามีงานมหกรรมอาหารและผลไม้ภาคตะวันออกจันทบุรี
ยัง
และร้านที่บอกว่าต้องจับบัตรคิวเนี่ยเป็นร้านไหนไปไม่ได้เลยถ้าไม่ใช่ขนมตาลแม่จำปี
จะ
คุณแม่พร้อมชีเสิร์ฟให้กับจันทบุรีแล้ว เริ่มตั้งแต่ สองถึงสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้
ได้มาแล้วค่ะ ขนมตาลแม่จำปีโอ้ฉ่ำมาก อืม หอม หวานกำลังดีค่ะ ทุกคน
เอาจริงตั้งแต่โตมาเนี่ยไม่เคยถูกใจขนมตาลที่ไหนเลยนะ แต่มาถูกใจของแม่จำปี พอรสชาติเหมือนที่แม่ทำให้ทานตอนเด็กๆมากๆ แล้วยิ่งได้กินร้อนๆเนี่ยฟินแม่จำปีเนี่ยมาจันทบุรีทุกรอบขายดีทุกรอบถูกใจแค่มัดและถูกปากทั้งจันทบุรีร้านแม่จำปีเนี่ยถ้ามาทางลานสวนสนุกเจอทางเข้าพลาซ่าเดินตรงมาประมาณ
แล้ว ไม่ได้ ละ จะ เดิน
ห้าสิบ เมตรร้านอยู่ทางซ้ายมือร้านสีม่วงเด่นเป็นสง่าแบบนี้ต้องรีบมานะเพราะมาช้าเดี๋ยวแถวยาว
ร้าน ร้าน ต้อง
ของดีของอร่อยไม่ต้องคิดเยอะ
สวัสดีค่ะ ขนมตาลแม่จำปีค่ะ วันนี้กลับมาจันทบุรีอีกหนึ่งรอบนะคะอ่าฝากถึงแฟนๆ ขนมตาลแม่จำปี สูตรโบราณ ไม่มีเชื้อยีสต์ไม่มีแป้งสาลีผสมของเราเป็นโบราณแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์มาหาแม่จำปีกันนะคะ ขนมตาลอร่อยอร่อยกลับมาอีกแล้ว แม่จำปีรอทุกคนนะคะ